สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าก้าวไกล พบผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งซ่อมเขต 3 จังหวัดระยองตกหล่น อมรัตน์เผย ประชาชนท้วงเจ้าหน้าที่ถึงได้กาบัตร เมื่อเวลา 15 นาฬิกาวันที่ 10 กันยายน นางอมรัตน์ โชคปมิตต์กุล อดีตสสพรรคก้าวไกล และรองหัวหน้าพรรคก้าวไกล พร้อมด้วยนางสาวเบญจาแสงจันทร์ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล และนางสาวณฐีพัฒน์กุลเศรษฐสิทธิ์ อดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ลงพื้นที่ตรวจหน่วยเลือกตั้งเขต 3 จังหวัดระยอง วงเล็บ อำเภอแกลง อำเภอเขาชะเมา นางสาวเบญจากล่าวว่า หลังจากลงพื้นที่หลายหน่วยเลือกตั้งในช่วงครึ่งวันแรก ภาพรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อย มีเพียงบางหน่วยที่มีรายชื่อตกหล่น และไม่มีรายชื่อ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญ เพราะเท่ากับเป็นการเสียสิทธิ์ไปทั้งที่มีสิทธิ์ ด้านของนางอมรัตน์กล่าวว่า หลังจากลงพื้นที่ช่วงก่อนเลือกตั้ง มีการยืนยันจากชาวบ้านในพื้นที่ว่า มีการจ่ายเงินซื้อเสียง หัวละ 2,000 บาท ซึ่งข้อมูลเชื่อได้ แต่เรื่องแบบนี้ไม่มีหลักฐาน ไม่มีใบเสร็จ ทำให้คืนหมาหอน ในพื้นที่เขต 3 จังหวัดระยอง ถูกปกคลุมไปด้วยม่านสีเทา นอกจากนี้ช่วงครึ่งวันแรกพบว่ามีปัญหารายชื่อผู้ใช้สิทธิ์ตกหล่น แต่เจ้าหน้าที่กลับบอกให้กลับไป แต่ผู้ใช้สิทธิ์ไม่ยอมสุดท้ายก็ได้เลือกตั้ง หากเป็นประชาชนที่ยอมทำตามเจ้าหน้าที่ก็บอกก็เท่ากับเสียสิทธิ์ไปเลย แต่ก็ขอฝากให้กำลังใจกกต.จังหวัดระยองทำงานอย่างแข็งขัน ความคืบหน้าล่าสุด พิธาเสียดายไม่ได้อภิปรายนโยบายรัฐบาลเศรษฐา เผย 30 ขุนพลก้าวไกลเตรียมการแล้ว นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นเกี่ยวกับการเมืองระหว่างลงพื้นที่ช่วยผู้สมัครสสเลือกตั้งซ่อมจังหวัดระยองเขต 3 ถึงกรณีการเตรียมตัวของ 30 ขุนพลพรรคก้าวไกลในการอภิปรายแถลงนโยบายรัฐบาลของเศรษฐา ทวีสินนายกรัฐมนตรีว่าขอให้รัฐบาลเอาประชาชนเป็นที่ตั้งตนคิดว่ามีความสร้างสรรค์ส่วนตัวแล้วได้ให้คนพิมพ์นโยบายสมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและรัฐบาลชุดนี้เพื่อมาเปรียบเทียบกันซึ่งก็มีเป้าหมายระดับหนึ่งโดยมองว่ารัฐบาลคงไม่ต้องกังวลหากทำได้ตรงตามมาตรฐานที่ควรจะเป็นหรือตรงกับที่ตัวเองได้หาเสียงไว้ ผมคิดว่าในช่วงเวลาแบบนี้ฝ่ายค้านคืออดีตของเขานายพิธากล่าวเมื่อถามว่ามีนโยบายอะไรที่ต้องถามเป็นพิเศษ ในที่ประชุมวันจันทร์นี้บ้างนายพิธากล่าวว่านโยบายที่สนใจในกระแสสื่อก็คงจะทราบกันอยู่ในขณะเดียวกัน30ขุนพลก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆเช่น3จังหวัดชายแดนภาคใต้ชาติพันธุ์ที่ดิน เสียดายที่ตัวเองนั้นไม่ได้เข้าไปอภิปรายเองเพราะว่ากระดุม5เม็ดผ่านมา4ปีก็เป็นช่วงที่เกี่ยวกับนโยบายว่าตอนนั้นดูนโยบายข้อนี้กับข้อนี้รวมกันยังไงก็ไม่ตอบโจทย์พิธาให้ข้อสังเกตว่าการทำงานจะต้องมีกรอบในการอภิปรายน่าจะมี3ไม่ อันที่1เลยคือไม่มีคือท้าทายประชาชนแต่ไม่มีนโยบายก็ต้องท้วงติง อันที่2ก็คือไม่จริง ก็คือสัญญาไว้แต่ไม่ทำและอันที่3ก็คือไม่พอก็คือสัญญาไว้แต่เขียนไม่ชัดเจนพอไม่มีเป้าหมายเขียนลอยๆรวมถึงกรอบระยะเวลาในการทำนโยบายนั้นไม่ตรงกับที่สัญญาไว้กับประชาชนเมื่อถามว่า14ชั่วโมงของฝ่ายค้านได้มีการจัดสรรปันส่วนกับพรรคร่วมฝ่ายค้านอื่นๆหรือไม่นายพิธากล่าวว่าคงเป็นหน้าที่ของนายปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลประธานวิปสสพรรคก้าวไกล ความคืบหน้าล่าสุดส้มล้นตลาดแตกพิธานำสสก้าวไกลขึ้นเวทีปราศัยโค้งสุดท้ายอุ้มพิพิมพ์อ้อนระยองคือบ้านหลังที่2เมื่อเวลา 18:30 น.ที่ตลาดคลองถมตำบลทางเกวียนอำเภอแกลงจังหวัดระยองนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลพร้อมนายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสสบัญชีรายชื่อและสสพรรคก้าวไกล เดินทางมาหาเสียงให้กับนายพงศธรสอนเพชรนรินทร์ผู้สมัครสสเบอร์1พรรคก้าวไกลเขต3จังหวัดระยองช่วงโค้งสุดท้ายท่ามกลางประชาชนหลายพันคนต่างใส่เสื้อใส่หมวกพรรคก้าวไกลจนสีส้มไปทั้งลานหน้าเวที นายพงศธรกล่าวปราศัยตอนหนึ่งว่า กว่า 20 วันที่ผ่านมาต้องขอบคุณน้ำใจของพี่น้องประชาชนตั้งแต่เด็กไปจนถึงผู้ชราที่ส่งกำลังใจให้ทุกรอยยิ้มจึงเป็นพลังให้กับพรรคก้าวไกลเดินหน้าสู้อย่างเต็มที่เพื่อแทนคำขอบคุณผมพร้อมแล้วที่จะทำเพื่อความเจริญของเขต3อำเภอแกลงอำเภอเขาชะเมาวันที่10กันยายนนี้เข้าคูหากาเบอร์1 จากนั้นนายพิธาขึ้นเวทีปราศัยท่ามกลางเสียงโห่ร้องต้อนรับดังกระหึ่มไปทั่วบริเวณก่อนกล่าวว่าครั้งที่ผ่านมาพรรคก้าวไกลมาเป็นอันดับหนึ่งของระยองเป็นฐานที่มั่นสุดท้ายของประเทศไทยเลือกตั้งอยากได้แบบไหนต้องได้แบบนั้นเหลือเวลาอีกเพียง 48 ชั่วโมงที่จะประกาศให้โลกรู้แล้วว่า ในระบอบประชาธิปไตยประชาชนไม่ใช่ตัวประกันไม่ใช่ตัวประกอบแต่คือประภาคารที่จะบอกว่าประเทศเรานั้นจะเดินหน้าไปในทิศทางใด จากการลงพื้นที่หาเสียงพบว่าจังหวัดระยองเป็นเมืองที่มีความหลากหลายมีประชากรหลากหลายพื้นที่เข้ามาอาศัยฉะนั้นระยองจึงเป็นบ้านของทุกคนเลือกตั้งครั้งนี้ใกล้เข้ามาแล้วขอให้ช่วยเลือกพงศธรเบอร์ 1ให้ถล่มทลายเพื่อเปลี่ยนระยองเปลี่ยนภาคตะวันออกเปลี่ยนประเทศเปลี่ยนโลกไปด้วยกันเชื่อว่าเราทำได้เพราะระยองคือก้าวไกลก้าวไกลคือระยองเราเป็นที่หนึ่ง ไม่เป็นรองจากใครจากคะแนนเลือกตั้งที่ผ่านมาเป็นประจักษ์ครั้งนี้ถึงจะไม่ได้เข้าทำเนียบแต่ถ้าก้าวไกลจะเข้าทำเนียบอีกครั้งพิธาก็จะได้เป็นนายกคนที่31ท่ามกลางเสียงโห่ดังสนั่นความคืบหน้าล่าสุดกกต.ชวนชาวระยองเขต 3ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งพร้อมแจงขั้นตอนตั้งแต่เข้าคูหาจนหย่อนบัตร 8 กันยายนสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ออกเอกสารเชิญชวนประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตเลือกตั้งที่ 3 จังหวัดระยองประกอบด้วยอำเภอแกลงและอำเภอเขาชะเมาออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่หน่วยเลือกตั้งที่มีชื่ออยู่ในวันที่ 10 กันยายนนี้เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสามารถตรวจสอบรายชื่อและลำดับที่จากบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ประกาศไว้หน้าหน่วยเลือกตั้งหรือตรวจสอบจากหนังสือแจ้งเจ้าบ้าน ยื่นหลักฐานแสดงตนให้กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งเพื่อตรวจสอบข้อมูลและยืนยันตัวตนพร้อมลงลายมือชื่อในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง โดยหลักฐานในการแสดงตนเพื่อขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้แก่บัตรประจำตัวประชาชนซึ่งบัตรประจำตัวประชาชนหมดอายุก็สามารถใช้แสดงตนได้หรือหลักฐานอื่นใดของทางราชการหรือหน่วยงานของรัฐที่มีรูปถ่ายและมีเลขประจำตัวประชาชนของผู้ถือบัตรเช่นบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐใบขับขี่หนังสือเดินทางหรือหลักฐานภาพอิเล็กทรอนิกส์ที่เปิดผ่านแอปพลิเคชันของหน่วยงานรัฐตามกฎหมายว่าด้วยการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ได้แก่แอปพลิเคชันไทยดีวงเล็บบัตรประจำตัวประชาชนอิเล็กทรอนิกส์แอปพลิเคชัน DLT QR License หรือใบอนุญาตขับขี่อิเล็กทรอนิกส์และแอปพลิเคชันบัตรคนพิการอย่างไรก็ตามเมื่อไปใช้สิทธิ์ให้รับบัตรเลือกตั้ง1ใบพร้อมลงลายมือชื่อหรือพิมพ์ลายนิ้วหัวแม่มือขวาบนต้นขั้วบัตรเลือกตั้ง โดยกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ลงลายมือชื่อในต้นขั้วบัตรเลือกตั้งเข้าคูหาลงคะแนนทำเครื่องหมายกากบาทลงในช่องทำเครื่องหมายในบัตรเลือกตั้งโดยสามารถเลือกผู้สมัครได้เพียงหมายเลขเดียว หากไม่ต้องการเลือกผู้สมัครใดเลยให้ทำเครื่องหมายกากบาทในช่องไม่ประสงค์เลือกผู้สมัครใดเมื่อทำเครื่องหมายกากบาทลงในบัตรเลือกตั้งแล้ว ให้พับบัตรเลือกตั้งเพื่อมิให้ผู้อื่นทราบว่าลงคะแนนอย่างไรและให้นำบัตรเลือกตั้งนั้นใส่ลงในหีบบัตรเลือกตั้งด้วยตนเองต่อหน้ากรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง